รถเก๋ง โตโยต้า อาร์ติส เครื่องยนต์เบนซิน ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดห้า หรือว่าเครื่องยนต์เบนซินใดๆนะลักษณะท่อไอเสียไม่เหมือนกันสักเครื่องยนต์เลยนะคะ บางตัวมาแบบลูกเดี่ยว บางตัวมาแบบลูกคู่นะคะ ซึ่งวันนี้เจ๊ใหญ่จะเอารถเก๋ง โตโยต้า อาร์ติส เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก มาให้ดูนะคะ ซึ่งท่อไอเสียเขาก็จะมาในลักษณะแบบลูกคู่แบบนี้นะคะ ก็จะมีลูกหน้าแล้วก็มีลูกหลัง ลูกคู่ตัวเนี้ย ตัวนี้จะไม่ใช่ท่อไอเสียเด้อค่ะลูกหน้าบาร์โค้ดจะเขียนคำว่า อาร์ อี หนึ่ง ลูกหลังบาร์โค้ดจะเขียนคำว่า อาร์ อี สาม นะคะ ไส้ด้านในของ อาร์ อี หนึ่ง เนี่ยพึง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 จดจำไว้ตลอดเลยนะคะว่าลูกหน้าค่าตัวสูงกว่าลูกหลังนะคะ อาร์ อี หนึ่ง นะคะ เนื้อเขาจะคล้ำๆตัวนั้นก็จะมีกากสีดำตัวนี้สารจะอยู่ตรงนี้เยอะมาก น้ำหนักไส้ห้าขีดเนี่ยค่าตัวเขาจะอยู่สูงถึง หกพัน กว่าบาทนะคะ ส่วน อาร์ อี สาม ก็จะเป็นสีขาวจั๊วจิ้มลิ้มแบบนี้นะคะ น้ำหนักไส้อยู่ประมาณ ห้าขีดเหมือนกัน ค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ